สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูมาชมไอ้หนุ่มซามูไร จากแดนอิเหนาครับ <laughs> ก็ว่าอยู่ อินโดนีเซียนะครับ hitachi ZX200-5 นะครับ หรือว่า 5G ก็ เป็นงาน เขาเรียกว่าเอาดินตากครับนะ เอาดินตาก ดินที่เปียกเอาขนมาก็เอามาตาก โอ้ รู้สึกว่า <laughs> สลักบุ้งกี๋จะ หลวมหน่อยครับ โอ้ ไม่หลวมหน่อยนะ หลวมเยอะเลย ถือว่าตัวท็อปนะ จริงก็รีวิวเยอะครับ 5G หรือว่า แต่ขีด 3 จะหายากครับ ตัวนี้ถือว่าตัวท็อป ตัวท็อปก็มีกล้องหลัง สำหรับฮิตาชิก็ใช้แต่เครื่องยนต์อีซูซุ โอ้ เดี๋ยวเดินปุ๊บ ยุบไหม มียุบไหมครับ โอ้ เดี๋ยวสักวันนี้ต้องไปพอกแล้วก็ ขวานในทำบุ้งกี๋ใหม่นะครับ ไปสลักแน่น 70 เหมือนกัน เหล็กพริกขี้หนูก็หลวมเหมือนกันครับ ตอนนี้จะเป็น แคท ไม่ค่อยเจอหลวมครับ รถดำมาครับ ยังไม่มีมาเลย เจ้าปั๊มฮิตาชินี่สลับซับซ้อนมาก โอ้มีสายเข้ามาพี่น้องเอ้ย ตากครับตาก เอาดินปั้นตาก โอ้ 6 PG 1T ครับ168แรงม้า ในบรรดารถขุดถือว่าเขานี่แรงม้าเยอะที่สุดครับไอ้เจ้าเครื่อง 6PG 1T นี่ อีซูซุนะครับ วัดรอบเครื่องเยอะที่สุดก็ 2,100 รอบต่อนาที ถือว่าจัดนะครับจัดคันนี้ โอ้วัดรอบ แรงมากครับ ล่องหลัง ถ้าเทียบเนี่ยก็ตัวเดียวกับดูซาน225ครับ บุงกีไม่ใหญ่ น้ำหนักไม่เยอะ20 ตัน ผลิตที่อินโดนีเซีย ถ้า Japan ก็จะเป็น Carrier ครับถ้าเป็นอินโดก็เป็นโรลเลอร์ นี่กล้องหลัง โอ้ฟังเสียงเครื่องนี่ ก็เวลาทำงานก็ต้องดังอย่างนี้แหละครับ แต่ความเร็วไม่เร็วเท่าไหร่ครับ 5G ก็168แรงม้า ถ้าเป็น Next Gen ก็158นะครับ320 GC ก็145โคมัสึนี่165ครับนะ รุ่น10นี่165แรงม้า แต่ว่าวัดรอบเครื่องนั้นอยู่ที่ 1,750 แล้วนะสมิธโตโม่ก็อยู่ประมาณ158นะครับ วอลโว่ก็155 165โอ้ วอลโว่ ลิฟแฮร์นี่150ครับ นะ ก็ประมาณนี้ D2 139เดี๋ยวเช็คแต่รุ่นใหม่ๆนะ ประมาณนี้ มาร์คเทนก็155ครับ คาโต้นี่ ร้อยเท่าไหร่150มัน158นะพอๆกับซานี่ครับนะ CM50 นี่158เนาะ นะครับ เจ้าฮีโนแม็กนี่148ครับ 6D34 แรงม้าไม่เท่ากันเลย แรงม้าเยอะสุดน่าจะตัวนี้ครับ แล้วก็กับ XCMG XCMG น่าจะ172โอ้รถดำหายหมดเลยพี่น้องเอ้ย เป็นจังไหนล่ะ ฮิตาชิก็มีปั๊มเป็นของตัวเอง โอ้ราคาก็ อาจจะ4 ล้านต้นๆนะครับ เอาหมอบแล้วหมอบ สีส้ม สีส้มฮิตาชิกับ ดูซานก็ ดูไกลๆก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่า สีค่าสีจะต่างกันตัวนี้ชั่วโมงไม่เยอะครับ ชั่วโมงไม่เยอะ แล้วก็จะมีซันทุย โอ้ซันทุยนี่ สีนะแต่ว่าจะตัดด้วยดำคล้ายๆกัน รอสักครู่รอดำมาก่อนครับ อ่ะ มาแล้วครับหัวปลาดุก270มีหนืดนะพี่น้องมีหนืด <laughs> ไม่ได้ครับไม่ได้ โอ้ฝั่งนู้นครึ่งล้อเลย270น่าจะ อ่ะเอาไหม พุ่งไว้ลูกพี่ โอเค แรงครับแรง โอ้เสียดายเสียดายดิน พอเปียกลงต้องเอามาตากครับ เดี๋ยวต้องขูดด้วยครับขูด ผ่านครับ เดี๋ยวเจอ FM 3M รอสักครู่ครับ มาแล้วครับ เจ้าปีกนก FM 3M 240 แรงม้าครับ ปลาเขาจัดหนักอยู่แล้ว เอาหนีเด้อโอ้โหขาดโทรศัพท์ยุบเลย เอาโอเคครับแรง โอ้เฟือง เรา เฟืองขับดังฟึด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 เลยครับ ไม่ต้องเคลียริ่งให้อยู่งี้ครับทางให้ยุบไปเลย แรงดีครับแรงดี ป๋าก็รีวิวจนรู้จักกันครับ ไอ้ยะ อีกทีป๋าอีกที โอเคครับ โอ้แรงครับ สภาพยังสวยมากครับ โอเคครับเกลี้ยงเกลี้ยง เกลี้ยงตึ๊บเลย อ่ะ หัวปลาดุก เอาดินแข็งไปแล้วครับ ผสมลูกรัง นี่ก็เอาดินเปียกมาลง เอามีลื่นครับ <laughs> เดี๋ยวดูพี่หลงครับ220มาน้อยกว่าเพื่อนครับ แต่ว่าจัดจ้านเลย อ้าว ขนมาแล้วก็ขนไป ได้2เด้งครับ แต่งสวยครับ โอ้กันฝุ่นนี่ต้องยกขึ้นเลย อ๋อแกทำเหล็กเกาะอยู่195วางโบจัดจ้านเลยครับ ราชาบอดิน ดูความแรงของเขา แค่ ไปสบายๆครับ เอาละ มีหนืดครับพี่น้องมีหนืด <laughs> ดูกันฝุ่นเลย ข้างหน้าก็จะ ใครมีพี่หลงนะครับหรือว่า ราชาบอดินก็ดูได้ครับ ดูกันแต่งแบบคลาสสิก ห้อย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  คนหลายเลยเอา โอเค โอ้ แรงครับแรง โอ้แบกมาประมาณ10 กว่าคิวครับ ถึงแม้จะเก่าแต่ก็คลาสสิกครับ <laughs> โชว์หน่อยลูกพี่โชว์หน่อย โอ้คานหน้านี่ใส่ ช่วงล่างใหญ่มากครับ เดี๋ยวต้องขูดให้มั้งครับ1 2 3 4 5 6 7 8โอ้8น็อต เดี๋ยวต้องขูดกระบะหน่อยครับ ให้ดูเฟืองท้ายเขา ใหญ่มากครับ เดี๋ยวผมดูดินให้ก่อน เดินหน้าถอยหลังเอา โอ้ระบบเบรกครับนี่ โอ้เครื่องยังดีอยู่ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck จะขูดดินให้ไหม แต่ว่าก็ติดนิดเดียวครับ โอ้16 17 นาที เดี๋ยวจะเบื่อกัน เอา ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ